อันนี้คือ มณฑปนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับมณฑป แผนผังของอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนฐานสูง จึงสันนิษฐานว่าอาจเป็นมณฑปสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อื่น เช่น รอยพระพุทธบาทเป็นต้นนะครับท่านผู้ชมนี่ โอ้แต่มันมีทางขึ้นด้วยครับท่านผู้ชมงั้นเราขึ้นเลยดีกว่าไป เนี่ยครับ อันนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ งั้นเราลองไปดูข้างในเลยดีกว่า ว่ามันมีอะไร โอ้ข้างในก็ไม่มีอะไรครับท่านผู้ชม นี่ งั้นก็เราไป สถานที่ต่อไปเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไป